ขอต้อนรับ Modern Dog สู่ Fat ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โด
ก็แม่เมื่อกี้เกริ่นให้คุณผู้ฟังฟังไปบอกว่า ผมไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ Modern Dog ตั้งแต่ชุดแรกนะ
อุ้ยจริงเหรอฮะ
จริงก็เราตอนคุณออกชุดแรกผมก็ไม่ได้สัมภาษณ์ด้วยจริงๆแล้ว แต่ว่าคุณไปเล่นที่สมายไงอ่าผมยังบันทึกลงดัตไว้แล้วยังดับเป็น
อะคูสติกสมายอ๋อ
เอ็ม ดี ให้โป้งเอาไว้เลย
โป้งมีใช่ไหมฮะ
เออ ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนแล้วแน่เลย
กี่ปีมาแล้วฮะที่ดับ
จำได้จำได้ว่าพี่โดให้
ให้ไว้ให้ไว้ว่าประทับใจ
เหรอฮะ โอ้โห
ตอนนั้นคุณสุกี้ยังแบบไปช่วย
มิกใช่ไหมฮะ
มิกซ์เอ่อในก็แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยสัมภาษณ์
ครับ
Modern Dog
อุ้ยงั้นเดี๋ยวผมโทรบอกสุกี้ช่วยฟังรายการตอนนี้หน่อย ให้ช่วยโหลดแอป ฟัง
วี อาร์ วันเอ่อ
วีอาร์วันหน่อยฮะ
วีฟังแฟตใช่ไหมเออโอเค
ฟังแฟตหน่อยฮะ
เมื่อกี้เราฟังเพลงโอน้อยออกไปแล้ว
ครับผม
เพิ่งจะ on ให้ทุกทุกคนทั่วโลกได้ฟังกันตอนสิบโมง
สิบโมงเช้าครับ
พร้อมคุณสุเทพเลย
จริงเหรอฮะ
พร้อมพร้อมคุณสุเทพนัดเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
พร้อมคุณสุเทพ
ดีดีเดย์เหรอฮะดีเดย์
ใช่ใช่ใช่ก็ก็รู้สึกมีคนเข้าไปดูกันเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะนะพี่ป๊อตนะ
ครับผม
อืมอ่ะงั้นให้พี่ป๊อต
น่าปลื้มบ้างมากมากครับน่าปลื้มมาก
อ่า โอเค
ครับ
งั้นให้พี่ป๊อตเล่าถึงโอน้อยออกก่อนนะ
ก็ อันนี้เป็นหนึ่งเพลงในสิบเพลงที่เราเพิ่งบันทึกเสียงกันเสร็จตอนนี้เรามีอัลบั้มใหม่แล้วอยู่ในมือ
ครับ อืม อืม
ก็นี่คือซิงเกิลแรกที่เราจะปล่อยให้ทุกคนได้ปล่อยให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ
อืมฮึ อืมฮึครับผม
ก็เป็นอัลบั้มที่เราไปบันทึกเสียงกันมาเมื่อเดือนกรกฎา
กรกฎา
กรกฎา
ที่ผ่านมาครับ
อือฮึอือฮึครับผม
เมทีฮะเมทีอยู่นี่ครับ
ต้องพูดด้วยใช่ไหมครับ ก็ก็จริงๆ อย่างที่ป๊อตบอกก็มีมีสิบเพลงแต่ว่าเราเลือก อ่าเอาอันนี้ออกเป็นซิงเกิลแรกเพราะเรารู้สึกเหมือนเราห่างหายไปจากอัลบั้มที่แล้ว
อืมนาน
ยาวพอสมควรก็เลยเพลงนี้มันเหมือนเป็นเพลงที่ เอ่อช่วยช่วยเตือนความทรงจำว่าเออว่า เรากลับมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะอ่า
ครับ เพราะมีคำว่าออกใช่ไหม
ออกอัลบั้มแล้ว
ออก
ออกออกออก อ่าฮะอ่าฮะเอ้ยงั้นงั้นขอขอความหมายจากพี่ป๊อตนี่โอนได้ออกในในมุม
release release ครับ คือตอนนี้ผมกำลังสนุกมากเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนแบบ
อืม
กำลังพยายามแกะรอยบางคนก็แกะแกะรอยได้แล้วก็จะส่ง
อ่า อืม
Facebook มาบอกอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอ
เออเออเออ
ลึกมากอะไรบ้างก็แล้วแต่
เออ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 
หรือว่าคุณใหม่อพาร์ตเมนต์คุณป้าซึ่งเป็นคนเล่น
ครับ
เบสในชุดนี้
ครับผม
ก็ไปเฉลยให้คนอื่นฟังหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ครับก็ผมก็จะตอนนี้สนุกมากที่จะให้ทุกคนตีความกันไปก่อน
ติดตามใช่ไหมอ่าติดตาม
นะตีความตีไม่ไม่ยากเลยครับเพลงนี้ลองฟังเรื่อยๆ
อืม อืมอืม ครับผม
ครับครับ
ก็ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าคุณคุณเอ่อดีเดย์ตอนสิบโมงพร้อมกับคุณสุเทพเนี่ยเพราะว่าบางคนก็ตีความไปการเมืองไปแล้ว
ครับ สนุกจัง
<laughs> ตีความการเมืองไปแล้วอ่ะคือผมดูใน Facebook แล้วทุกคนก็แบบอ๋อเหรออ๋อจริงๆด้วยเนอะมันต้องออนให้ออกกันเนอะอย่างเงี้ย มันก็ไปขนาดนั้นแล้วเหมือนกันผมถึงบอกเช่นนั้นนะนะอ่าฮะ
ครับ ครับครับ
โอเคคือโดยเนื้อหานะผมว่าว่า Modern Dog พยายามทำออกมาแล้วก็ ให้คนตีความไปเอง
ใช่ครับ
แล้วแต่คนใครจะคิดได้ขนาดไหนจะอะไรก็แล้วแต่อาจจะไปตรงกับที่ Modern Dog ตั้งใจเอาไว้ก็ได้
ใช่ครับหรือไม่ตรงแต่ความหมายใหม่ดีกว่าผมก็รับตามนั้นครับ
ครับผม อืม อ๋อหมายถึงว่าอย่างป๊อตเองหรือว่า Modern Dog เองถ้าสมมุติได้รับเอ่อคำตอบอะไรที่มันอีกมุมหนึ่งมาก็รู้สึกสนุกอย่างที่ป๊อตว่า
ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ อย่างเพลงบุษบาเนี่ยผมก็ไม่เคยเฉลยนะ
อืม อืมอืม
ก็ถึงทุกวันนี้มันก็ยังมีหลายคำตอบ
อืมอืมครับผม
ครับ ซึ่งชอบมากที่เป็นอย่างนั้น
อืมอืมครับอ่ะอ่ะงั้นผมขอไปเรื่องที่พอผมดูแล้วผมสนใจอะนะอย่างมันจะมีคำถามจากคุณผู้ฟังด้วยที่ที่คุณผู้ฟังเขาถามเอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทำไมคุณต้อง
ครับ ครับ
ไปบันทึกเสียงถึงอเมริกากันเหตุผล
อ่ะให้พี่โป้งเล่าหน่อย
อ่าพี่โป้ง
คือจริงๆเรา เริ่มตั้งแต่เรารู้สึกว่า สามคนมัน มีไอเดียน้อยเกินไป มันก็เริ่ม หาทางออกใหม่ๆแล้วเราก็
เริ่มตันเริ่ม
อืม
เออเริ่มเริ่ม
ตัน
อืม
ที่จะแบบว่า
นิดหน่อย อืม
หาว่าเราจะไปยังไงดี
ครับ
เราก็ไป สรุปกันที่โปรดิวเซอร์ที่เราเคยทำงานด้วย
อ่า
ในอัลบั้ม
อ่า
แดดส่อง
แดดส่องใช่
อ่าฮะครับผม
ก็เลยลองติดต่อคุยกันคุยกันไปมา ก็ปรากฏว่าเขาว่างพอดีช่วงกรกฎา
อือฮึ
แล้วก็เขาก็ไป รู้จักกับเจ้าของห้องอัดที่
ห้องอัด
นิวยอร์กซึ่งเป็นห้องอัด
ครับ
ส่วนตัวครับ
อือฮึ
เราก็เลยตกลงกันอ่ะโอเค ลองไปทำงานที่นี่ดูแล้วกัน
ครับ
คือมันก็เราก็ เล่นคอนเสิร์ตมาเยอะแล้วด้วย แล้วก็คิดว่า
ครับ
มันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะห้าปีที่หายไป
จริงๆเราเริ่มเราเริ่มอายแล้วที่เราเล่นเพลงซ้ำ
อืม
คือวงเราเนี่ยปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนคล้ายๆตู้เพลงครับ ตู้เพลงที่มีเพลงอยู่แปดเพลง
<laughs> ครับครับ
ถ้าจับเราไปเล่นงานใหญ่ๆ คน สามหมื่น สี่หมื่น คนเนี่ย
อ่าฮะ
เราต้องใช้ตู้เพลงเนี่ย
อ่า
แต่ก็มีบางปีนะฮะอย่างไปเล่นที่บิ๊กเมลเทน
ครับ
ก็ขอขอปาเต้ว่าขอไปเล่นเวทีเล็ก
อ่า
ขอไปเล่นเอ่อไอเวที
จานบิน
อาจารย์บินเพื่อจะ
อืม
ครับผม
ได้เล่นเพลงแบบหน้าบีอ่ะ
ขอกูเล่นเพลงอื่นบ้างเถอะ
อ่าอ่า
พวกอีสานคลาสสิก เอ่อหรือว่าเพลงเอ่อ Happiness Is นะครับ
ครับผม
อะไรแบบนั้นบ้าง ก็ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเงื่อนไขว่าเราต้องเจอกับตู้เพลงแปดเพลงของเราซ้ำๆเนี่ยเราก็เลยอยากจะต้องได้เวลาละทำเพลงใหม่ใส่ตู้หน่อย
อืม อืมอืมเอ้ยอันนี้เป็นมุมที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนคือถ้าสมมุติแบบเอาว่ากันง่ายๆถ้าคุณไปเล่นให้แมสดูเนี่ยคุณมีแปดเพลง
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติคุณแบบว่ามีคนดูเล็กๆแบบว่าเวทีไม่ต้องแมสมากคุณอยากเล่นเพลงอะไรคุณก็จะหยิบ
ใช่ บางงานก็แปดเพลงฮะถึงแม้ว่า
อ่า
<laughs> หมายถึงว่าบางงานเนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่าบังบังเอิญมีอีเวนต์เนี้ยจัดอยู่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ย
ครับ ครับผมครับ
มันก็บางทีก็ต้องงัดตู้เพลงมาเหมือนกันเพราะว่า
อ่า
จะเล่นเพลงแบบเอ่ออีสานคลาสสิกหรือเวตาลเนี่ยบางทีก็เกรงใจคนที่มาช้อปปิ้ง
มันไม่ได้ อ่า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 
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ครับ
ครับผม อ่ะก็มาถึงตรงที่ว่าพอคราวนี้พอพอคุยกับโปรดิวเซอร์คนที่เคยร่วมงานกันพอเขาบอกกรกฎาแปลว่าพวกคุณก็ต้องเคลียร์งานกันหมดเลย
จริงๆเรามีเพลงเอ่อเรียกว่าสะสมไว้
อ่า
ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าไอ้กรกฎาเนี่ยดีมากตรงที่มัน push ทำให้เราแบบ เฮ้ยรีบเคลียร์ให้เสร็จภายในสองอาทิตย์
อืม อืมฮึ
คือคัดเลือกทุกอย่าง
อือฮึ
ครับ
ครับผมก็เลยเดินทางไปที่นั่นแต่ถ้าคือถ้าคุณผู้ฟังเอ่อดูภาพที่ประกอบอยู่ในเพลงโอน้อยออกอยู่ด้วยเนี่ยก็จะรู้ว่าไปถึงสตูดิโอก็คือ
ครับ
Tarbox Rose
ครับผมใช่ครับ
Studio อยู่ในเมืองบัฟฟาโล
ครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ครับผมคราวนี้พอไปถึงปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ เขายังไม่ได้เตรียมอะไรให้เลยใช่ไหมคือคือพวกคุณก็ต้องไปยกของตั้งเองอะไรเอง
คือ
คือมันเป็นห้องอัดส่วนตัวครับเขาก็
อ่า
เขาก็มีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรที่มันก็ก็ครบครบทุกอย่างหมดแต่ทีนี้
ครบครันมากครบครันมาก เครื่องแบบอย่างดีแต่เขาจะคลีนให้เป็นสะอาดสะอาดว่างเปล่าไว้เพื่อให้เราเนี่ยไปจับละเลงเอาเอง
อ่า อ่า แล้วแต่เลย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าผมก็เห็นมีช่างจูนเปียโนมา
อืม ใช่
อ่ามามาจูนเปียโนให้ใหม่
มาตั้งใหม่หมด
อ่าฮะ
ครับ ครับ
แล้ว Modern Dog ก็ขนเครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองไป
เราก็ ขนกีตาร์อย่างผมเนี่ยของผมเองก็กีตาร์ตัวหนึ่งกีตาร์โปร่ง
อ่า อ่า
ของผมก็สองตัวอะไรเงี้ยครับ
กีตาร์สองตัวแต่ผมเห็นเอฟเฟกต์กะเอ่อวางอยู่ที่พื้นเพียบเลยนะ
ผมก็ไป
ของเขา
<laughs> ยืมยืมแถวนั้นแหละครับ
ไปยืมยืมแถวนั้นครับผม
ครับ แล้ว
ผมก็
นะฮะ
ก็ไปไปช็อปบ้าง
ผมก็เอาจักรยานไป
เออคนนี้คนนี้คนนี้ถูกต้องที่สุด
ครับ
คือถ้าถ้าคุณดูในภาพคุณจะเห็นพี่โป้งกำลังยกแบบว่าตอนแรกนึกว่ากลองนะครับไม่ใช่ดูดีๆก็จะเป็นจักรยานเพราะว่าผมก็ตามอินสตาแกรมของพี่โป้งเขา
กลอง
อ๋อ
ตลอดก็เขาก็จะส่งภาพผ่านอินสตาแกรมเวลาทำงานอยู่ที่อเมริกา
ครับ ครับ
จนกระทั่งผมยังนึกว่าจะมีเพลงเกี่ยวข้องกับไข่ดาวอยู่เลยเพราะว่าเห็น
อ๋อ
เห็นพี่ป๊อตทอดไข่เกือบจะทุกวันเวลาที่ที่ทำงานอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ โหยหามากครับ
อือฮึ
ทั้งเมืองเนี่ยมีน้ำปลาเลยมีอยู่ขวดเดียวครับ
ขวดเดียว
น้ำปลามีคน
ลำบากมาก
อ่า
ฮะ
ครับผมคราวนี้เวลาไปทำงานอย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นครั้งแรกไหมพี่ป๊อตที่ที่แบบคล้ายๆมันอยู่ อยู่กี่เดือนเดือน
สามวีคสามสามสัปดาห์
สสามสามสัปดาห์
ครับ
มันมันเป็นการที่แบบอยู่ตรงนั้นแล้วแบบมันได้ทำเต็มที่
โอ้มันวิเศษมากเลยครับ
อ่าอ่าใช่
คือเรา ชั้นบนคือห้องนอน
อ่า
ชั้นล่างคือสตูดิโอสองฝั่งซ้ายขวา
ครับ
แล้วก็สมาชิกทั้งหมดคือเอ่อวงเนี่ยไปกันสี่คนคือวงสามคนแล้วก็มีคุณใหม่มาเสริมทัพ
ครับผม อือฮึ
เล่นเบสโปรดิวเซอร์หนึ่งคนคือคุณโทนี่ดูแกน
ครับ ครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งที่เป็นอยู่ในเมืองนั้น
อ่าฮะ
เราใช้ ทีมงานทั้งหมดหกคน
อ่าฮะ
ห้าคนพักอยู่ที่นั่นเลย
อืม
ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนก็ฟรีสไตล์ใครอยากจะจ็อกกิ้งใครอยากจะไปขี่จักรยาน
อืม
ทำกับข้าวกินอาหารเช้าอะไรเงี้ยแต่สิบโมงเริ่มงาน
ครับ อ๋อมีมีการวางแผนกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับสิบโมงเริ่มงานสิบโมงถึงสี่ทุ่ม
อืม
ทำงานประมาณสิบสองชั่วโมงต่อวัน
อืม นี่คือวางแผนเลยโปรดิวเซอร์วางหรือพวกคุณ
ครับ ก็คุยกันว่าจะทำงานแบบไหนดีแล้วก็
คุยกันคุยกัน อืม
หกวันต่อสัปดาห์
อืม
ไอ้ที่เห็นใน YouTube เนี่ยที่เห็นผมไปนอนไปเที่ยวไปนอนอยู่บนสนามหญ้าไปดูน้ำตกอะไรนะก็คือหมดทุกวันอาทิตย์
ไปเที่ยว อ่า
ครับ <laughs> ก็จะได้ออกไปสูดอากาศ
อ่าอ่า
ครับ
อ่าครับผมเออเป็นการวางแผนแบบแบบนั้นนะครับแล้วงั้นงั้นให้พี่บอสอธิบายต่อว่ามันวิเศษ
ครับ ครับ
มันได้งานเต็มที่หรือไงพี่พี่เมธีก็ได้อ่ะ
มันมันได้งานเต็มที่เพราะมัน ไม่รู้จะทำอะไรครับ <laughs> เพราะว่ามันก็อยู่ในป่าอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่ามันก็มันก็ยังพอมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ
อ่าอ่า
ห่วงเรื่องนี้จริง
<laughs> ก็ยังก็ยังพอแชทได้เลยนะแต่ว่าจริงๆค่าค่าห้องอัดมันแพงด้วยครับ
อ่า อืม
เราก็อยากจะ ใช้ให้มันคุ้มที่สุดด้วยอะไรเงี้ย
อืมฮึอืมฮึ
ไอ้ข้อเจ๋งอันหนึ่งของมันคือห้องอัดเนี่ยมันติดอยู่ออกมาออกประตูมาจะเจอป่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เราทำงานเข้มข้นเนี่ย
อ่า อืม
เดินออกมาเนี่ยจะเจอแบบอากาศบริสุทธิ์
อืม
มีกวางอ่ะ
แล้วก็ มีกวาง
เจอกวางเดินอยู่
มีกวาง
มีมีวิ่งวิ่ง
ข้าง
เดิน
อยู่กวางวิ่งตัดหน้าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ครับบางทีกวางก็เข้ามาจอดในห้องอัดบ้างอะไรเงี้ย
คือทำให้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายแล้วก็โฟกัสมากเราจะไม่วอกแวกเลยเราจะอยู่แต่ในอยู่กับงาน
อืม เออเออ อืมอืม
พอคิดคำไหนไม่ออกเนี่ยผมออกมาเดินข้างนอกมันจะมีทางเดินเดินจงกรมสักสามรอบเนี่ยมองท้องฟ้าปุ๊บมันคำมันก็จะเคลียร์ขึ้นมาอ๋อใช้คำนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืมฮึ
ก็ค่อนข้างแบบทำให้งานลื่นไหล
อืม อืมนั่นเป็นประโยชน์จากการที่ไปทำงานแบบนั้นเดี๋ยวในสตูดิโอแบบส่วนตัวแล้วก็มีเอ่อช่วงเวลาที่อยู่ไปเลยสามสัปดาห์ให้เสร็จ
ครับ ใช่
มันอย่างเงี้ยมันมันบังคับตัวเองเลยไหม
หรือบางทีผมนอนอยู่ผมแบบของีบตอนบ่ายเงี้ยผมงีบแล้วห้องอัดอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
แล้วเมทีก็เล่นเนี่ยเล่นเล่น riff กีตาร์เพลงนี้ตอนท้ายตึงตึงตึงแล้วผมนอนแต่หูเนี่ยมันจะได้ยินว่าเฮ้ยโน้ตนี้มันไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ก็ต้องตื่นแล้ววิ่งลงมาเฮ้ยเมทีเมทีมันไม่อ่ะเป็นโน้ตเมตนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ ทำงานกันได้ขนาดนั้นนะ
อ่าฮะครับผมก็เป็นบรรยากาศอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะสนุกสนานดีจากการทำงานเนาะอ่าฮะ
ครับ สนุกมาก ไปช้อปปิ้งเอ่ออะไรนะอาอาหารหมดใช่ไหม
อือฮึ
แบบ
ๆ
อะไรอ่ะต้อง น้ำส้มหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเป็นเป็นพ่อบ้านกันด้วยอ่ะ
คน พ่อบ้าน
ใช่ไหมเออดูจากสถานการณ์แล้วก็คือนอกจากทำกับข้าวล้างจานก็ต้อง
คือแบบว่า
ล้างเหมือนบ้านเอเอฟอะครับ
เหมือนบ้านตัวเอง
ไม่มีไม่ <laughs> แต่บ้านบ้านเอเอฟเขายังมีคนทำความสะอาดนะอันนี้ไม่มีคนทำความสะอาดด้วยคือ
เออ ก็คือต้องทำเอง
ทุกอย่างเลย
อือฮึ
แต่บ้านฝรั่งนี่ใส่รองเท้าขึ้นขึ้นห้องนอนได้ครับ
ก็อยู่กันแค่เนี้ยหกคน
อือฮึ
ตอนแรกก็ไม่ใส่นะครับตอนหลังเริ่มเป็นฝรั่งละ
อือฮึ อย่าติดกลับมา
คือแรกๆแบบเอ๊ะทำไมโหใส่รองเท้าในบ้านแปลกๆอะไรเงี้ยตอนหลังก็ใส่รองเท้าขึ้นชั้นสองอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะอ่ะงั้นผมอ่าหยิบคำถามจากคุณผู้ฟังที่ถามเอาไว้ฝากเอาไว้นะเขาบอกว่าเอ่อตอนนี้ตอนนี้มันคือเข้ายี่สิบปี
ครับปีที่สิบเก้า
อืมนะฮะ
เมื่อกันยาที่ผ่านมาครับ
อ่าเขาจะถามว่ายี่สิบปีคุณจะมีคอนเสิร์ตฉลองยี่สิบปีกันไหม
มีครับต้องมีครับผม
มีนะอ่าโอเคชัดเจนนะคุณผู้ฟังครับมีคนถามอันนี้น่าสนใจ จะมีแผ่นเสียงไหม
จริงๆมีตั้งแต่ชุดที่แล้วนะครับ
อ่า
แต่ชุดที่แล้วเนี่ยพิมพ์แค่ปก ปกในกองอยู่ที่บริษัท แต่ตัวแผ่นไวนิลยังไม่มี ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวงวดนี้จะทำรวบเลยสองชุด
เออ อ่าอ๋อจะทำรวบสองชุดนะครับผมอ่างั้นให้พี่เอ่อ
ครับ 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 ครับ
Modern Dog แล้วกันนะครับบอกถึงเอ่องานในอัลบั้มนี้หรือว่าจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังเชิญได้ครับผม พี่โป้งก่อนนะ
พี่พี่ครับ
เมที
เอ่อก็ เอ่อฝากฝาก Modern Dog Channel แล้วกันนะครับ
อ่า
ก็จะมีใน
ใน YouTube
YouTube ก็จะมีเราอาจจะ
จะทยอยใช่ไหม
ทยอยส่งคลิปส่งมิวสิกวิดีโออะไรไปให้ดูในนั้นนะครับ
อืมฮึ ครับผมก็คือติดตามความเคลื่อนไหวของ Modern Dog ได้ผ่านทาง Modern Dog Channel ใน YouTube เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าฮะเอ่อพี่โป้ง
ก็นั่นแหละครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะอ่าฮะพี่ป๊อตครับ
ใช่ครับ
ขอแตกต่างหน่อยกันแล้วกันนะครับ
<laughs>
ก็ชุดนี้เป็นงานที่ Modern Dog ทำด้วยตัวเองหมายถึงเป็นบริษัท Modern Dog นี่แหละเป็นชุดที่สองแล้วหลังจากที่หมดสัญญากับค่ายต่างๆที่ที่โอนถ่ายมาตลอดนะฮะ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ก็เป็น independent จริง
เป็นบริษัท Modern Dog
ๆใช่ที่มีศิลปินเดียวครับบริษัท Modern Dog จำกัด
จำกัด อืม อืม
ซึ่งเราก็ทำงานด้วยตัวเองแล้วก็ ใช้ทุน เหมือนกับเอาเงินลงขันแชร์กันเนี่ยผมเมทีโป้ง
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าเอ่อถ้าอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุน
ครับ
ในเชิงของ เอ่อธุรกิจการเพลงให้มันรันต่อไปได้เพราะว่า
อืมฮึ
เอ่อเราก็ได้ทั้งทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อทำเพลงที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนก็หวังว่ามันจะอยู่ได้ใน
อืม
business นี้ด้วยได้จริงๆด้วยนะครับ
อืมฮึ
ฝากทุกคนไว้ด้วย
ครับผมมีคำถามอันนี้ส่วนตัวกับพี่ป๊อตเลย
ครับ
ผมตั้งแต่ดู Modern Dog มาดูแสดงสดมาผมไม่เคยเห็นพี่ป๊อตไม่สบายเลยไม่เคยเห็นพี่ป๊อตเสียงแบบตกเลยผมขอถามอันนี้ว่าไหนว่า มันมีวิธีการหรือว่าจริงๆผมไม่เคยเห็นพี่ป๊อตไม่สบาย
ใช่วันที่ผมไป บางแห่งพี่โดอาจจะไม่อยู่
อ่าอ่าอ่า
ก็เลย
คุณคุณเคยขึ้นไปร้องเพลงแล้วแบบเสียงไม่มีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีครับ
อ่า
ผมก็ เอ่อแก้ปัญหา มีอยู่มีอยู่โชว์หนึ่งที่เสียงผมไม่มีวันนั้นผมเลยให้คนดูร้องหมดเลยทั้งโชว์ <laughs> แต่มัน
ก็มันก็มันเป็นการแก้ปัญหาที่น่าสนใจเออ
ใช่แต่มันคือผมมองการแสดงเป็นศิลปะผมมองมันเป็นอาร์ตมันเป็นสามารถจะจัดสรรให้เป็นรูปแบบไหนก็ได้
อ่า อืม
บางครั้งเนี่ยผู้ชมคือผู้แสดงและผู้เล่นคือผู้ชม
อืมฮึ
มันมีโชว์มีมี Fat Fat Fest ครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ผมจำได้ว่าเพลงบุษบาเนี่ย ผมเรียกคนขึ้นมาบนเวที
อ่า
แล้วก็ขึ้นมาแบบขึ้นมาแล้วขึ้นมาและขึ้นมาผมขึ้นมาอีกขึ้นมาทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน
ครับ
แล้วสุดท้ายเราก็ เมทีก็เอากีตาร์ให้คนดู โป้งก็เอาไม้กลองให้คนคนทุกทุกคนเล่นบุษบาได้
อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายเราเป็นคนชม
อ่าอ่า
แล้วเขาเปลี่ยนนักร้องกันไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า
คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ คือคือแนวความคิดของพวกเราครับ
อ๋อครับผมไอ้ที่ผมถามเพราะว่าผมอย่างที่บอกแหละผมไม่เคยเห็นป๊อตแบบเฮ้ยเสียงตกหรือแบบไม่สบายอะไรเลย
ครับ แต่จริงๆก็ต้องมีวินัยครับพูดถ้าถ้าให้เอาให้ตรงจุดเลยก็คือ
อ่า อืม
นักร้องก็ไม่ต่างจากนักกีฬาครับ
อืมฮึ
ผมต้องเอ่อดูแลสุขภาพ
อืมฮึ
ถ้าผมจะไปปาร์ตี้ผมก็ต้องแบบมีความยับยั้งยับยั้งชั่งใจ
อืมฮึ
หรือว่าผมก็ต้องเอ่อออกกำลังกาย
อืมฮึ
ใช้เสียงผมยังทุกวันนี้ผมยังเรียนร้องเพลงอยู่นะครับ
ครับอ๋อ
เพื่อเพื่อฝึกการใช้เส้นเสียงที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้มัน
อ่า
คือถนอมอะครับไม่ให้มันพัง
อ่าฮะ อ่าเพราะว่าอย่างอ่าผมก็ทราบมาอย่างพี่ป๊อตเล่นโยคะการบริหารการหายใจก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
นี่ครับใช้ ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบบแม้กระทั่งอ่ะตอนนั้นคอนเสิร์ตสิบปีที่อินดอร์
ครับ
ป๊อตร้องแบบสองชั่วโมง ถ้าเป็นบางคนเขาก็คงลงมาแล้วคงแบบ
วันนั้นสามสิบเพลงมั้ง
ไม่ไหว
ผมยังงงคือหลังจากนั้นมาผมมามาดูเฮ้ยเราเล่นไปสามสิบเพลงนี่บ้าหรือเปล่าวะคิด list ได้ยังไงคือคิด
อ่า
list แบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่า
คิดว่าเอ้ยมันมีเพลงอะไรน่าเล่นบ้างแต่เราไม่ได้ดูเลยว่า ว่ามันเยอะมากนะ
อ่า
แถมด้วย
สามสิบเพลง
แถมด้วย
แถมอีกแค่
อืมมีเล่นเล่นซ้ำก็มี
สามชั่วโมงอะฮะวันนั้นอะ
อืม อืมฮึ แล้วป๊อตเดินลงมาก็ยังนั่งยืนคุยกันแหละก็คุยผมก็ยังโอ้โหเฮ้ยเสียงป๊อตเขายังเหมือนเดิมเลยเว้ยเฮ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดว่ะยังรู้สึกว่าแข็งแรงคือเป็นคนตัวเล็กแต่ที่แข็งแรงมากนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับพี่โดครับ
ยินดีครับผมอ้าวงั้นวันนี้ก็ยินดีด้วยครับที่ได้มีโอกาสคุยกับ
ครับ
Modern Dog ในรอบ สิบเก้า ปี
ยินดีกับแฟตด้วยนะครับ ก็ฮะดีใจที่แฟตยัง จัดรายการให้ทุกคนฟังแล้วก็
ครับ
วันนี้ผมเพิ่งจะถามทีมงานว่าเราจะฟังทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ก็ไม่ยากเลย
ไม่ยากจริงๆไม่ยากในถ้าเอ่อป๊อตใช้สมาร์ทโฟนเป็น
ใช้มาสมาร์ทโฟนครับ
ล้อเล่นมี
ใช่ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โหลดแอป วี อาร์ วัน ครับ
โหลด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 
โหลดโหลดแล้วครับโหลดแล้วจะได้จะได้ฟัง
โหลดแล้ววี อาร์วันเท่านั้นเองครับใช่ใช่ครับ
แฟตกันต่อไปนะครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณ Modern Dog มากๆครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่โดครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
Fat Radio พวกเราวัยรุ่นจุงเบย